สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ Spin Fishing ครับ วันนี้มีเจ้ารอกมารีวิวให้ทางพี่ๆนานาดูกันอีกแล้วนะครับ เจ้ารอกตัวนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านั้นนะครับพอดีผมได้คันมานะครับคันหนึ่งนะครับ เป็นคันเล็กๆสั้นๆนะครับ คันโซลิกนะครับ แล้วก็อยากจะหารอกมาจับคู่กับเจ้าคันตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วจะใส่เจ้ารอกตัวเบอร์ใหญ่เลยก็กลัวว่ามันจะไม่ match กันนะครับตัวนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เดี๋ยวผมค่อยมีเวลาเดี๋ยวผมจะรีวิวเจ้าคันตัวนี้ให้ดูอีกทีหนึ่งละกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ขอรีวิวเจ้ารอกตัวนี้ก่อนละกันนะครับ แล้วก็จริงๆผมก็มองหาอยู่พักหนึ่งแล้วเหมือนกันนะครับ ใจอยากจะได้รอกตัวเล็กๆสักสักตัวหนึ่งอยู่แล้วเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือรอกเบอร์ห้าร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับอาจจะเอามาไว้ตกกุ้งนะครับ หรือว่าเอามาตีเหยื่อปลอมนะครับ พวกเบาๆพวกนี้นะครับ ก็พอดีได้คันมาเลยก็เลยหารอกซะเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้พอลองหาข้อมูลดูนะครับ เจ้ารอกเบอร์ห้าร้อยตัวไหนที่ดูสวยๆนะครับ ก็มาสะดุดตาเจ้ารอกตัวนี้นะครับ Pioneer Black Spider นะครับ ตัวนี้นะครับเขาใช้เป็นตัวรหัส บี เอส นะครับ เบอร์ห้าร้อยนะครับ แล้วก็เท่าที่ดูนะครับ ก็คือรอกตัวนี้นะครับไม่ไม่มีเบอร์ไม่มีเบอร์แปดร้อยเบอร์พันหรือว่าเบอร์ สองพัน สามพัน อะไรที่เป็นรอกทั่วไปเลยนะครับ เหมือนกับว่าเขาทำมาเพื่อเป็นเจ้ารอกจิ๋วตัวนี้เบอร์ห้าร้อยโดยตรงเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้างั้นเราไปดูเจ้าหน้าตาเจ้ารอกตัวนี้เลยดีกว่าละกันนะครับ เจ้า Pioneer Black Spider นะครับ ตัวห้าร้อยนะครับ ว่ารูปร่างหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ มันสวยไหมมันอะไรไหมสเปคมันดีไหมนะครับ Pioneer Black Spider นะครับ ตัวนี้นะครับ บี เอส ห้าร้อย นะครับ ที่กล่องนะครับ เราไปดูข้อมูลกันที่กล่องก่อนดีกว่านะครับ ตัวนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นตัว ห้าบวกหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ ball bearing นะครับ Dual Color นะครับ Anodize นะครับ ตัวนี้อลูมิเนียม spool นะครับ อี วี เอ นะครับ อี วี เอ นะครับ soft นะครับ knob นะครับ ก็คือ knob น่าจะเป็นตัวอ่าตัว soft นะครับ ตัว อี วี เอ นะครับ อัตราทด gear ratio นะครับ อยู่ที่ ห้าจุดศูนย์ ต่อหนึ่งนะครับ line capacity นะครับ ตัวนี้นะครับ สาย ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ ใส่ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ศูนย์จุดสองห้า เนี่ยใส่ได้ หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ ศูนย์จุดสามศูนย์ เนี่ยได้ หกสิบ นะครับ ตัวนี้ อ่า ที่กล่องมีบอกด้วยนะครับ ชื่อสินค้านะครับ อุปกรณ์ตกปลานะครับ Pioneer นะครับ นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยนะครับ บจก Pioneer Tackle Thailand นะครับ ตัวนี้นะครับ กล่องก็ดูสวยดีเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นรูปปลารูปอะไรด้วยนะครับ อ่าเจ้ารอก Pioneer Black Spider นะครับ สีสันสวยงามนะครับ ตัว body ตัวอะไรเป็นสีดำนะครับ ตัดเงินนะครับตัวนี้นะครับ ตัดเงิน ตัว knob นะครับ knob เป็น knob โฟม อี วี เอ นะครับ ตัวแขนเป็นแขนกลึงแขน ซี เอ็น ซี นะครับ Pioneer Black Spider BS ห้าร้อย นะครับ ที่ตัวขานะครับแหมมียิงด้วยนะครับตัวนี้นะครับ ตัวพิมพ์หรือเปล่าครับหรือว่ายิงเลเซอร์ครับตัวนี้นะครับ เขียนว่า Pioneer นะครับ เป็นสินค้าของ Pioneer นะ Pioneer Tackle นะครับ จริงๆมันก็เป็นรอกแบรนด์ตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ไม่ใช่ว่า no name นะตัวนี้ที่ดูนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูที่แขนพร้อมกันเลยดีกว่านะครับนะแล้วเดี๋ยวผมจะสลับแขนด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแขนเสียบนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแขนเสียบหกเหลี่ยมนะครับ ตัวแขนเป็นแขน ซี เอ็น ซี นะครับ สีเงินเลยนะครับ สะท้อนแสงเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัว knob นะครับ ตัว knob เป็น knob โฟม อี วี เอ นะครับ ไม่ใช่พลาสติกนะครับ ตัวนี้ จับแล้วก็จะไม่ลื่นนะครับ ข้อดีของมันนะครับ เวลาเราเปียกเหงื่อ หรือว่ามือเราเปียกเหงื่อ หรือว่าลื่นนะครับ หรือว่ามือเราเปียกนะ เวลาเราจับนี่มันก็จะไม่ลื่นนะครับ จับแล้วก็จะกระชับอยู่เหมือนกันนะครับ เล็กมากนะครับ จิ๋วเดียวเองนะครับ อยากจะเรียกมันว่าเจ้าจิ๋วนะครับ แขนสลับได้นะครับ ซ้ายขวานะครับ รอกปกติทั่วไปเลยนะครับ สลับได้ซ้ายขวานะครับ แต่ว่าผมถนัดซ้ายนะครับ ผมก็จะหมุนขวานะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ร้อย ตัว body นะครับ ที่เห็นนะครับแหมด้านหลังตรงนี้เขาทำเป็นเป็นเหมือนเป็นสีทองด้วยนะครับ เป็นทองแล้วก็ตัดกับตัว body ดำด้านนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัว body เป็นกาไฟนะครับ ผมมั่นใจเลยแหละว่าเป็นกาไฟนะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะว่ารอกจิ๋วนะครับ มันไม่น่าจะทำเป็นขาโลหะอยู่แล้วนะครับ ต้องบอกว่าขาตัวนี้นะครับ ตัว body ตัวขานะครับ ตัว body เป็นกาไฟนะครับ อ่า bell arm นะครับ แขนโช้คนะ เป็นโช้คนะครับ ก็ปกติทั่วไปเลยนะครับ ตามสไตล์รอกสมัยใหม่นะครับ ตัวฝานะครับ เป็นสีดำตัดทองนะครับ ตัวนี้นะครับ เข้ากับสีของตัวแขนเลยนะครับ เนี่ย ตัวแขนโช้คนะครับ ก็เป็นสีทองเหมือนกันนะครับ ก็ดู match กันดีเหมือนกันนะครับ ดูสวยงามดีนะ ฝามีกิ๊กเสียงนะครับ ก็เป็นฝาปกติทั่วไปนะครับ แต่ว่าตัวนี้ทำเป็นตัวเหมือนสีดำนะครับขอบทองนะครับ ตัว spool นะครับ spool เป็น spool อลูนะครับมีซ้อร่องนิดหน่อยนะครับ น่าจะช่วยลดน้ำหนักลงไปอีกนะครับได้นิดหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น spool long cast ด้วยนะครับเก็บสายได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ปาดเฉียงนะครับสี่สิบห้าองศานะครับ ก็เป็น spool ทั่วไปนะครับหลักๆเลยนะครับที่เขาทำกันนะครับตามมาตรฐานเลยนะครับตัวนี้นะครับ ตัวผ้าเบรกนี่ไม่แน่ใจว่ามีกี่ชั้นนะครับต้องลองดูนะครับอาจต้องลองผ่าดูนะ หรือว่าลองรื้อดูนะครับจะได้รู้ว่ามีผ้าเบรกกี่ชั้นนะครับ แล้วก็ข้อมูลที่ดูในของเน็ตนะครับไม่ได้บอกว่า มีพลังแรงเบรกเท่าไหร่ด้วยนะครับที่ตัวกล่องก็ที่ดูนะครับก็ไม่ไม่มีบอกด้วยนะครับ ว่าเบรกอยู่ที่กี่กิโลนะครับตัวนี้นะครับ ตัวเก็บสายนะครับเป็นพลาสติกนะครับ ตัวเก็บสายของ spool นะครับเป็นพลาสติกนะครับแล้วไปดูที่กิ๊กเสียงนะครับ กิ๊กเสียงนะครับกิ๊กเสียงเป็นแบบนี้นะครับ น่าจะเป็น ลักษณะหรือว่าเป็นสไตล์ของ Pioneer เลยหรือเปล่านะครับว่าผมมีรอกของ Pioneer ก็เป็นกิ๊กเสียงแบบนี้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับที่เห็นนะครับ จะบอกว่าเป็นกิ๊กเสียงแผ่นก็ไม่ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเป็นกิ๊กเสียงแผ่นหรือเปล่านะครับหรือว่าจะบอกว่าเป็น กิ๊กเสียงสปริงก็ไม่มั่นใจนะครับตัวนี้นะครับ จริงๆผมมีรอกของ Pioneer อยู่อีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับตัวนั้นนะครับ Pioneer Chameleon นะครับ ก็เป็นกิ๊กเสียงแบบนี้ผมก็กังวลใจอยู่เหมือนกันนะครับว่าถ้ากิ๊กเสียงหักนี่ คือจะหาซื้อได้ไหมนะครับแต่ว่า เจ้ากล่องตัวนี้นะครับ เจ้ากล่องตัว Black Spider ตัวนี้นะครับบอกว่าเป็น ของ Pioneer Tackle นะครับมีเบอร์โทรด้วยก็น่าจะถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็โทรไปสอบถามได้นะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับตัวนี้นะครับตัวแกนนะครับตัวแกนรอกนะครับ แล้วก็ตัวเฟืองกรีดเสียงนะครับก็หลักๆก็ประมาณนี้นะครับก็ปกติทั่วไปนะครับตัวนี้ อ่าอันนี้เป็นเสียงจากตัวกิ๊กเสียงนะครับ ก็ลื่นอยู่เหมือนกันนะ ก็ถือว่าลื่นอยู่นะครับส่วนกิ๊กเสียงนะครับส่วนเสียงมันนะนะก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ไม่ไม่ถือว่าเบาหรือว่าดังมากนะครับ ฟังดูนุ่มๆดีนะครับดูแล้วก็ ค่อนข้าง ค่อนข้างมีสไตล์อยู่เหมือนกันนะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูกันที่เบรกหน่อยดีกว่านะครับ ว่าเบรกมันตึบยังไงตึบมากน้อยแค่ไหนนะครับ โอ้ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับเบรกโอ้ยังเติมได้อีกนะครับ โอ้ผมว่าโอ้กุ้งปลาเล็กๆมันไม่ไม่น่าจะมีพลังดึงมากขนาดนี้นะครับ ผมว่าสบายสบายอ่ะ โอ้โหโลสองโลสามโลนี่ผมว่าสบายเลยนะเนี่ย อ่ะ ตัวนี้เป็นลูกปืนกันกลับนะครับนี่ ลูกปืนกันกลับแน่นอนนะครับเดินหน้าถอยหลังได้นะครับก็ตามสไตล์นะครับตามปกติทั่วไปของรอกนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นลูกปืนกันกลับนะครับไม่ใช่นกกระจอกสับนะครับ แต่เท่าที่ผมดูนะครับอันนี้ต้องเรียนตามตรงนะครับจากผู้ใช้งานจริงนะครับที่ดูนะครับจะบอกว่ามันลื่นไหมนะครับ ไม่ไม่เชิงว่าลื่นนะผมว่านะ ก็ไม่ถึงกับลื่นนะครับแต่ถามว่าหมุนแล้วนุ่มมือไหมเงียบไหมนิ่มมือดีไหมนะครับผมว่านิ่มอยู่นะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบว่าลื่นแบบปื๊ดหมุนหลายติ้วเลยอะไรอย่างนี้นะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ น้ำหนักตัวของเจ้ารอกตัวนี้นะครับ Pioneer Black Spider นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดกรัมนะครับขีดกว่าๆไม่ถึงสองขีดเลยนะครับนิดเดียวเองเลยนะครับตัวนี้นะครับจริงๆถ้ามันเอาไปตกพวกเหยื่อปลอมไปตีเหยื่อปลอมอะไรก็น่าจะเหมาะนะครับใส่กับคันเบาๆนะครับ เพราะว่าหลักๆแล้วของการตีเหยื่อปลอมนี่ก็คือเราต้องเหวี่ยงมือตลอดเวลาเนี่ยมันก็จะช่วยได้เยอะนะครับคือตีแล้วมันไม่เมื่อยมือ ว่างั้นแหละครับประมาณนั้นแหละ ก็คือสบายๆครับตีได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าอาจจะเหมาะกับพวก เหยื่อเจ็ดกรัมอะไรประมาณนี้นะครับ ใส่สายประมาณห้า ห้าปอนด์หรืออะไรอย่างนี้นะครับ ความยาวนะครับของเจ้ารอกตัวนี้นะครับตัวเล็กๆนะครับตัวนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณสัก ที่ดูนะครับของเวอร์เนียนะครับ อยู่ประมาณสักเก้าเซนนิดๆนะครับเกือบสิบเซนนะครับประมาณเก้าเซนนิดๆพอดีเวอร์เนียผมถ่านหมดซะด้วยนะครับก็เลยหน้าจอมันเลยไม่โชว์นะครับตัวนี้ สปูลก็อยู่ที่ประมาณสามเซนนะครับสามเซนนิดๆนะครับไม่ดูแล้วไม่ไม่ถึงสี่เซนด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วก็รอกตัวนี้นะครับอันนี้ผมไปซื้อจากที่ร้านมานะครับพอดีผมดูในร้านค้าออนไลน์แล้วมันเป็นร้านค้าแถวบ้านผมนะครับ ผมก็เลยวันนั้นเลยลองไปถามดูที่ร้านนะครับตัวนี้นะครับซึ่งจริงๆอ่ะผมเห็นใน ในร้านค้าออนไลน์นะครับบางทีเขาลงนะครับตัวนี้นะครับที่ที่ดูนะหกร้อยห้าสิบนะครับแต่ว่าราคานี้ที่ผมได้มานะครับร้านนี้นะครับผมได้มาห้าร้อยหกสิบนะครับตัวเลขกลับกันเลยนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจซื้อมาเลยนะครับตัวนี้นะครับ เอาไว้เดี๋ยวมี เวลาครับหรือว่ามีโอกาสครับเดี๋ยวผมลองจับกับเจ้าคันตัวเจ้าคันที่ผมมีนะครับ แล้วเดี๋ยวผมลองให้ทางพี่ๆนะนะดูกันละกันแล้วกันนะครับว่ามัน ดูแล้วมันแมทดีไหมเข้ากันมากน้อยแค่ไหนนะครับ หลักๆแล้วก็น่าจะประมาณนี้แหละครับพี่ๆนาๆนะครับกับเจ้ารอกตัวนี้นะครับเจ้ารอก Pioneer Black Spider นะครับตัวนี้นะครับ บี เอส ห้าร้อย นะครับรอกจิ๋วเลยนะครับ ออกแบบมาเพื่อไว้ใช้งานสำหรับเป็นรอกจิ๋วโดยเฉพาะเลยนะครับตัวนี้มีมีเบอร์เดียวเลยนะครับเบอร์ห้าร้อยเท่านั้นนะครับ ถ้าพี่ๆนาๆชอบใจคลิปนี้ยังไงนะครับอย่าลืมกดถูกใจด้วยนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับ แล้วผมก็ขอขอบคุณทุก subscribe เลยนะครับที่มากดติดตามรับชมรับฟังนะครับ เอาไว้เดี๋ยวโอกาสหน้าครับถ้ามีไปท่องเที่ยวตกปลาที่ไหนหรือว่ามีอุปกรณ์อะไรใหม่ๆมานะครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับไปเจอกันอีกครั้งหนึ่งถ้ายังไงงั้นผมอาจจะต้องขอตัวลาทางพี่ๆนะนะไปก่อนเลยละกันนะครับไว้พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ